ครับพรุ่งนี้จักรยานทุกประเภทนะครับ จะเป็นเสือหมอกเป็นเสือภูเขานะครับ
ค่ะ
หรือจะเอาจักรยาน
ไปนั่นก็คือในส่วนของในวันพรุ่งนี้นะคะในส่วนของ Bike for All นะคะท่านใดก็ได้ค่ะที่มีจักรยานสามารถนำมาตั้งก่อนแล้วกันนะคะในส่วนของริ้วขบวนที่จะนำเรียงออกนั้นนะคะขบวนแรกแห่เทียนพรรษาประจำปี 2559 ในวันนี้นะคะสำหรับ
ธนพร บวรพิพัฒนวงศ์ ปลัดอำเภอทองผาภูมิ รักษาราชการแทนนายอำเภอทองผาภูมิ ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่งที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาประจำปี 2559 ในครั้งนี้ เช่น วัดท่าขนุน วัดทองผาภูมิ วัดเวฬุวัน วัดหนึ่ง เพื่อเป็นการส่งเสริมและบำรุงพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นไทยให้ยั่งยืนมั่นคงสืบไป ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้
หน่วยงาน คณะครู นักเรียน ประชาชนทุกคนที่มาร่วมในพิธีและผู้มีเกียรติที่มาร่วมจะได้ปฏิบัติตนในกรอบของพระพุทธศาสนาได้ดียิ่งขึ้น เทศบาลตำบลทองผาภูมิในครั้งนี้ และยังเป็นการ
และตามไปด้วยขบวนของเขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับ ด้วยครับของกสดนะครับนะฮะ ที่การศึกษานะครับนอกระบบของโรงเรียนของอำเภอทองภูมินะครับ ตามไปด้วยโรงเรียนอนุบาลทองผาภูมินะครับ เทศบาลนะใช่ครับเทศบาลไม่ใช่ครับโรงเรียนอนุบาลทองผาภูมิครับโรงเรียนอนุบาลทองผาภูมิ
สัมมาสัมพุทโธภควา พุ สวากขาโตภควตาธัมโม สุปฏิปันโนภควาเคลื่อนออกหน่อยครับ ครับ ครับลำดับต่อไปก็เป็นทางตชดนะครับพี่น้องตชดกองร้อยที่135นะครับนำโดยท่านผบ.ร้อยตชดครับ